อัปเดตกระแสข่าวสารกับเรา New Life 24
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ New Life 24 นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะฮะเติมเงินเข้าเป๋าตังนะครับผมนะหรือที่เรารู้จักกันในแอปเป๋าตังเนาะ โอเคครับผมนะถ้าพร้อมแล้วนะฮะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะให้ท่านเข้าไปที่แอปเป๋าตังได้เลยครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่รหัสผ่านของเราได้เลยครับ จากนั้นจะมาหน้านี้นะครับผมนะฮะให้เราเลือกนะฮะ ที่ปุ่ม G wallet นะครับผมจากนั้นก็คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อโผล่มาหน้านี้นะครับผมนะฮะจะเห็นด้านขวามือ ยอดเงินของผมเป็นศูนย์อยู่นะครับซึ่งนะฮะผมยังไม่ได้เติมเงินเข้านะครับเดี๋ยวเราจะมาเติมเงินเข้าพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะ โดยเข้าไปที่ปุ่มนี้เลยนะครับ จากนั้นจะโผล่มาหน้านี้นะครับผมนะให้เราเลือกธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่เรามีอยู่นะครับผมนะส่วนผมจะเลือก TMB นะฮะหรือธนาคารทหารไทยครับผม คลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะครับผมนะเขาจะให้เราเลือกช่องทางเติมเงินนะครับผมนะอย่างที่บอกในชื่อคลิปนะครับผมนะผมจะมาสอน เติมเงินผ่าน Mobile Banking หรือแอป TMB Touch นะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นจะพาเรามาหน้านี้นะครับผมนะ ให้เราคัดลอกนะฮะ ID นะฮะ เพื่อเราจะทำการโอน ไปยังแอปเป๋าตังเลยนะครับนะ คัดลอกลงไปแล้วนะฮะจากนั้นให้เราออกจากนะ แอปเป๋าตังของเรานะครับผมนะ ให้เราเข้ามาที่นะฮะ ธนาคารของเราเลยนะครับผมก็จะมาเข้าที่ธนาคาร TMB นะฮะ โอเคครับผม จากนั้นผมจะมาใส่รหัสผ่านของเราเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับผมตอนนี้ยอดเงินของผมที่ใส่ลงไปก่อนหน้านี้นะฮะ175 บาทนะครับผม75 กว่าบาทจากนั้นเราจะมา ทำการโอนไปยังกระเป๋าตังค์นะครับผมนะครับผมก็จะมาที่ปุ่ม3ขีดนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับผมนะถ้าท่านเป็นธนาคารอื่นนะครับผม เรามาที่ ปุ่มนี้เลยนะครับผมโอนเงินพร้อมเพย์นะฮะ ปึ๊ด มาหน้านี้นะครับผม จะเห็นปุ่ม e-wallet นะครับผมให้เราคลิกลงไปได้เลยครับ ปึ๊บ เมื่อมาหน้านี้นะครับผมให้เรา วาง นะฮะหมายเลข ID นะที่เราก๊อปมาจาก เมื่อกี้นะฮะจากนั้นก็ ใส่จำนวนเงินลงไปเลยนะครับผมนะ รัฐช่วยมา150 บาทนะครับผมก็จะ บวกเข้าไปอีก150 บาทนะครับผมให้เท่าๆกันเนาะอย่างที่บอกครับคนละครึ่ง จากนั้นนะครับให้เรากด ถัดไปเลยครับ โอเค จากนั้นให้เรา กดปุ่มยืนยันนะฮะ กดปุ่มยืนยันได้เลยครับ เขาให้ใส่รหัสผ่านก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะ เรา โอนเงินไปยังธนาคารเราโอนเงินจากธนาคารไปยังกระเป๋าตังเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่า มันเข้าหรือยังเนาะ เข้าไปที่แอปเป๋าตังเหมือนเดิมนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึง โอเคตอนนี้ ปุ่ม จำนวนเงินยอดจำนวนเงินเมื่อกี้เราเป็นศูนย์นะครับผมนะตอนนี้ของผมเติมเข้าไปแล้วนะครับผม เป็นจำนวนเงิน150 บาทนะครับผมนะ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังเรานะครับผมนะที่เหลือท่านก็เอาไปใช้สิทธิ์ตามวันเวลาที่รัฐกำหนดด้วยนะครับ เอาละครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะแชร์ไปยังคนที่ทำไม่เป็นด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผม New Life 24 จากกันไปก่อนเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ